วันงานโรงเรียนอ่ะจะให้เราขึ้นโชว์ดนตรีด้วยนะ
จริงดิให้เราช่วยแต่งเพลงป่ะ จะได้มีเวลาวันงานไง เผื่อมันจะได้เป็นเพลงของเราอะ
ดีดีดีงั้นแต่งเลยไหม เออแล้วเมื่อกี้แกมีอะไรจะบอกเรา
เราเปลี่ยนใจแล้วอะ
ฮะ
ไว้เดี๋ยวงานจบเราบอกแล้วกัน มองเลย
เดี๋ยวหลังวันงานจบอ่ะ เราก็มีอะไรจะบอกแกเหมือนกัน
บอกอะไรอะ
เปรม หม้ออยู่ไหน
ถามไหม
เอา
การเวลาทำให้เราต้องจากกัน ความผูกพัน ไม่เคยจางหาย